เตรีมยมยกใหญ่ลงบักบานนี่บักมาเลย <c oughs> อยู่บ้านยังด่อนยังเวินสมบรอนสมรอนสมเมือ,องโขงเมือ,องโขงเนาะเมืองโขงแข็งจะบประซักนานขอว่าแต่สิลูกบ่ไลสลอก ว่นะนั่งดิ้นกันจนแจ้งแม่โอ้ยของบักคือเด็กประจัดรนักเลยเสียสุดเก่าเป็นยังบ่ตัดเปลี่ยนจานเด็กเนี่ยซ้ำหล่อเพิ่นจิลง่ไอซ้ำหล่อเพิ่นลงก่อนแล้วเพิ่นมาก่อนเออซ้ำหล่อลงก่อน อไปแล้วขั้นหนึ่งเออสามรอบได้ก่อนไปแล้วขั้นหนึ่งกายก่อนให้พุทกายขวาก่อนเด้อ นี่แต่เนื้อเลยเนื้อเลย้าเขาอกเสอบ่ไมีเติมอะไใ่อยกคหค่าอาดวีดีโอสมัครนีดไถยเพื่อนนะรักเจ็ดนัหละรักาเขานี่โคสกแสบเพื่อนอ่าอามักากหอ ไม่ได้เสซ้ายเหมือนนี่ทั้งแบบนั่สู้มันวันไหนนองอแนอเสีบไหลเลยบอสมอลํำก็ล่ำโบสอดแจ้งน้ำมันเบิ้จะผ่าเพื่อน้ำมันหน่อยเดียวมันกับโแจงไห้ีไผ้จะไปไห้น้ำมันจดขาดทั้งเนาะมันขาดทั้งโบไหลที่จักเนาะสองการสองข้าวเฮาเสบวงดนตรีกะ สองกันรือประมาณไหกูบคูบาว่ให้เข้าต่สามโงามงอ,อ่าปิดไปแล้วขันหนึ่งเนถ่ายบรรยากาศยาวๆออกไปเลย <c oughs> ที่สองวาง บรไปไซบอ๊อชนชไปส่วนไปขมินไปบอกนักของี่ยงวางบอ๊อผู้ไรเนี่ยอยากอะไรดานีไปคนละอยคอให้รคนละอยเดียนจะว่าคอยคอยคองคอยคองตั้งแต่นักของี่ยงมันบไหรมันหาบุมี ว่าเพระาะว่าข้าลูกข้าเต่าไปว่าซิเวโตเอาผัวยุเซ่งบนมานกระลังติดต่องานดองนาะลูกเจ้าเมืองแสนป่างข้ามาหับเอาให้ไปงานผูยย้ใหญ่เสกบุญญานดอกคนนี้นข้าไปสอบงานเขาเขาแก่ๆกันจังว่าบุญอยากไปงานผู้ใหญ่ก็ไปโดสบายขเขาเคี่ยวกันสบาย คนบานเข้ากับไปเว้นซีคนทางฟังเข้ากับไปสนักเขามีแต่เหล่าขั้นหนึ่งไปขั้นที่สองน้ำปันเดินน้ำปันไข่หมกน้ำไปท่านนั่นเดี๋ยวพูดไหมหมอ ไมใช่เลยรถจักงคือายันน,น, <c oughs> ลน,นัลงบักพี่น้องลงบักมากบพัลลามมีย วันนั้ม่อยากมีแต่นอนผู้ที่สอดแจ้งเขารอรถว่าแต่เขามานบมานามนั่งมาและมานอนนอนอย่างเดียวมานอนยอยู่หนอนนอนอยู่กันไรเบิ้งเด้อเล็ก่ายซาเลงเขาเลยหรือว่าจะเบิ้องนั้นสัตย์จาดมาใส่นาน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 คอยว่าเลยนะเออจะต้องการตวงไว้แฮ่เว่ยท่านโบราณกระโป้แะไรเจ้า ำรอเลโอ้ดบนี้เนาะอองมาละเล็กนี่ยังนี่เอาไปข้างหน้าไหลบวมคือบ่อยมันสูดไปข้งหนาเล็กนี่เด้อ à tôi nhìn xíu này ờ à, lại lạ khoai khoai ờ viết đồ phú đi มามาลจักไรอยู่จักสิได้เขาไ่ได้มาลจ้นมา้งมีก็้นยูตรป็นอะไรอีกของของรถเบาแด้วเป็นอะรอีกี่งนอจักนข้ากเลยชิมาหลมันมันนนักายจักนนงเขาด้ว่าเขาสดิิไปคือวัด้ีรถจักเนเลยดสัตว์จวดรด้เพื่น เขาหน่ายเลือยจานเอาเขาหน่ายซึ่งมีรถจักเพิ่อีบอกมันมาอีกอะไรอีกขันนึงเกเิดนรนาี่บวมันบร์้ยอยเออไหลเรือเฟื่อนะเฟือ เออยมเสาเมื <G <G no ่อันไปแล้วด eh um ูคุณใดเมื่อจะโม่งจะโม่งขึนพูดฝากนันเมื่อเมื่อเมื่อมา ก็ได้หมอเมาเมื่อไรเมื่อต้นไรคี่พอทักแกร่างคนนียุ่